Three four C D T 4 D D E F R C C B A G ขึ้นมา A A R A เอาใหม่ตรงนี้ลูกไป C B A G ขึ้นมา A B T อีกรอบหนึ่งไป C B ฮึบ D C C B A G ขึ้นมา A เอาใหม่ตรงนี้3 4ไป C B A G ขึ้นมา A B C อีกรอบหนึ่งตรงนี้3 4ไป ช้าๆช้าๆตามจังหวะนะครับ3 4ไป C B A G ขึ้นมา A A นิ้ว C B B C A B C ตรงนี้นะ A B